สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับช่อง EVE 4118 ค่ะ
ไม่ใช่ 4411 ค่ะ
4411 ค่ะ วันนี้เราจะมาเล่นเกม Two Player Obby
กับคุณอีฟค่ะ
มาเล่นที่เลเวล8ค่ะ คุณอีฟหายไปไหนกัน ออกมาสิ
พบกับช่อง EVA 4411 นะคะ
อยู่นี่อยู่นี่นี่
อันนี้ก็ เปลี่ยนตัวนิดหน่อยนะคะพอดีอยากกลับไปในวัยเด็กนะคะ
ชื่อตัวละครว่าอะไรคะ
ชื่อตัวละไม่เอาเรายังไม่บอกนะคะเดี๋ยวขอให้ผู้ติดตามเยอะกว่านี้เดี๋ยวเราจะบอกแล้วกันนะ
โอ้ย คลิปนี้อยากได้กี่ไลค์
เอาสัก10 กว่าไลค์ก็ได้ค่ะอยากได้10 ไลค์คลิปเก่ายังไม่ได้เข้ามาแล้ว
นี่นะคะจะเป็นแมปช่วยเหลือกัน สองคน เราต้องใช้สองคนในการเล่นเท่านั้นค่ะ เหมือน ล่ะไปฝั่งไหน
ฉันจะฝันดีค่ะ
นี่นะคะนี่พบกับ
เปิดสิจ้าเปิดให้ฉันสิโอ้
ด่านแรกนะคะด่านแรกก็ยากเลยเปิดประตูให้กันยังเปิดให้ไม่ได้ นี่
เธอไม่เปิดให้ฉัน
ไม่บอกไม่
โอ้ โอ้ย
คุกกี้นี่นะคะก็จะมีปุ่มให้กดด้านบน
คุกกี้เสียงค่ะโอ้ยเจ้าอธิบายอะไรยากค่ะ
อีกฝั่งก็จะกดปุ่มนะคะ
โอ้ย ค่ะ โอ้ยเกิดเท่ากันเลยค่ะ
เริ่มใหม่สิ
อย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่งนะอย่าเพิ่งไปนะอย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่งไป อยู่ดีเขาก็ทิ้งฉันค่ะ
Child. Anyway, so.
รอเหมือนเดิม
อย่าพึ่ง โอ้รถแหลก อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะคะ
Pineapple apple.
ได้ชื่อดูช่อง ชื่อช่องเราถูกยัง